สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเดิมนะฮะกับเกมรีวิวครับสำหรับเกมของเราในวันนี้ขอหลบกระแสเกม Triple A นะฮะที่ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะฮะว่ามากันแบบถี่ๆหน่อยนะครับกับเกมนี้เลย SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake นั่นเองครับสำหรับ SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake นั้นนะฮะเป็นเกมแพลตฟอร์มเมอร์3มิตินะครับที่ให้ผู้เล่นนั้นเนี่ยรับบทเป็น SpongeBob นะครับเจ้าฟองน้ำสุดป่วนที่ใครหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะฮะซึ่งเรื่องราวของเกมภาคนี้นะฮะก็จะว่าด้วย 2 คู่หูเพื่อนซี้อย่าง SpongeBob นะครับและปลาดาว Patrick ที่ได้ไปพบกับนางเงือกลึกลับคนหนึ่งอย่างคาซันดราทั้งคู่นะครับได้ซื้อฟองสบู่จากเธอมาเป่าเล่นครับแต่ฟองสบู่ที่ว่านั้นนะฮะมันไม่ใช่ของธรรมดาแต่มันเป็นน้ำตานางเงือกที่มีพลังวิเศษแฝงอยู่ภายในและการเป่าฟองเล่นของทั้งคู่นี่เองครับทำให้เมืองทั้งเมืองเนี่ยเกิดมหันตภัยที่ถึงขั้นเขย่ามิติ cosmic นะครับตามชื่อเกมเลยทีเดียวและผู้เล่นอย่างเราๆนะครับจะต้องออกตามหาเหล่าพ้องเพื่อนรวมไปถึงบ้านของ SpongeBob นะครับที่มันหลุดออกไปนะครับในแต่ละมิติเนี่ยกลับมาแล้วก็คืนความสุขนะครับผมให้แก่โลกของฟองน้ำตัวนี้นะฮะลืมบอกไปนะครับหลังจากเหตุการณ์วินาศสันตโรเกิดขึ้นนะครับ SpongeBob ของเรายังปกติดีนะฮะแต่แพทริกของเรานะครับผมจากปลาดาวกลายเป็นน้อนลูกโป่งนะครับที่จะลอยไปกับเราตลอดทั้งเกมครับมาในถึงเรื่องกราฟิกก่อนนะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะผ่านมาตรฐานเกมยุคใหม่นะครับถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่เกมระดับ Triple A นะครับผมแล้วก็มีภาพตามสไตล์การ์ตูนก็ตามแต่แอนิเมชันนะครับหรือว่าการเคลื่อนไหวต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะและที่สำคัญครับเกมนี้ก็ได้นักลงเสียงนะครับจากแอนิเมชันต้นฉบับมาลงเสียงให้กับทุกตัวละครภายในเกมด้วยก็ถือเป็นความพรีเมียมเล็กๆนะครับที่แฝงมากับเกมนะฮะที่มีราคาไม่ถึง1,000 บาทเกมนี้นะฮะมาถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันบ้างนะครับโดยหลักๆแล้วเกมประเภท 3D Platformer นั้นนะครับจะเน้นไปที่การวิ่งกระโดดไปตามฉากของตัวละครถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็จะมีแฝงเรื่องของการต่อสู้กับเหล่าศัตรูเข้ามาด้วยซึ่งก็จะมีตั้งแต่ศัตรูตัวกิ๊กกี้นะครับตีทีเดียวตายรวมไปถึงศัตรูขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เวลาในการต่อสู้สักพักแล้วก็ใช้วิธีการรับมือที่แตกต่างกันออกไปด้วยส่วน boss fight นะครับแต่ละตัวนั้นเนี่ยก็มีเอกลักษณ์นะฮะแต่ละตัวเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไปบางครั้งนะครับเราจะไม่ได้เข้าไปโจมตีโดยตรงด้วยครับแต่จะเป็นการวิ่งหลบหลีกไปรอบๆเพื่อเข้าไปทำ object ตามฉากอะไรแบบนั้นแทนซึ่งตลอดทั้ง7มิตินะครับที่ SpongeBob ได้ออกไปผจญภัยนั้นเนี่ยนอกจากจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละที่แล้ว gameplay ของแต่ละดินแดนนั้นก็มีอะไรที่แตกต่างกันออกไปด้วยเช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะฮะในแต่ละด่านที่เราเล่นไปนะครับก็จะมี puzzle เล็กๆรวมไปถึงมินิเกมขำๆนะครับแฝงมาให้เล่นตลอดเวลาด้วยความสนุกของเกมนะฮะก็คือผู้เล่นนั้นเนี่ยจะได้เล่นเกมแบบค่อนข้างลื่นไหลครับคือวิ่งโดดๆสู้ๆผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับสลับกับ puzzle มินิเกม แล้วก็มุกตลกเฮฮาไปตลอดทาง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะก็คือความสนุกและความเพลินที่ทำให้คุณเนี่ยเล่นไปจนแทบลืมเวลาเลยทีเดียว ถึงแม้นะครับว่าตัวเกมจะไม่ได้ใช้เวลายาวมากนักครับ เล่นแบบไม่แวะอะไรเยอะนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงก็สามารถจบได้แล้ว แต่ว่าถ้าหากจะปลดให้ครบ 100% นะครับก็ต้องใช้เวลามากกว่านั้นแหละด้วยความที่ตัวเกมนะครับมันมีระบบการปลดล็อกนี้เอง จึงทำให้ผู้เล่นเนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นผ่านไปสัก 2-3 ด่านเป็นอย่างน้อยนะครับถึงจะกลับมาปลดทางลับในด่านแรกๆได้ แน่นอนว่ารวมไปถึงจุดซ่อนไอเทมสำคัญต่างๆ มากมาย ที่มีอยู่ตามฉากอีกเพียบเลยครับ จุดที่ต้องชมอีกอย่างนะฮะก็คือทางทีมผู้พัฒนานั้นเนี่ยออกแบบเกมมาให้เล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลอย่างที่บอกไปนะฮะนอกจากการวิ่งวิ่งโดดๆสู้ๆอย่างที่บอกไปแล้ว ตัวเกมเนี่ยมันยังมีฟีเจอร์เด็ดๆอยู่นะครับผมเช่น การโดดเตะการปาฟองการโหนสลิงเป็นต้นนะฮะหลังๆมีแปลงร่างอะไรด้วยนี่ไม่ spoil เยอะละกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะค่อยๆเพิ่มมาในแต่ละฉากทำให้ gameplay นะครับมันมีความลื่นไหลแล้วก็แตกต่างนะครับผมไม่ซ้ำซากจำเจนั่นเองเอาง่ายๆก็คือมันเป็นการเล่นที่ไม่น่าเบื่อเลยครับโดยเฉพาะการต่อสู้กับบอสอย่างที่บอกไปฮะสรุปแล้วนะครับ SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake เป็นเกม 3D Platformer นะครับที่มีราคาไม่แพงมากนัก และคุณภาพนะฮะรวมไปถึงความสนุกก็จัดเต็ม ยิ่งถ้าหากคุณนะครับชื่นชอบ SpongeBob และเหล่าผองเพื่อนสุดป่วนแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะดังนั้นครับพวกเรา Online Station จึงขอมอบคะแนนเกมนี้ให้ไปที่ 8.5 คะแนนนะครับน่าเสียดายนิดหน่อยที่ตัวเกมนั้นเนี่ยสั้นพอสมควรนะครับอย่างที่บอกไปและเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ออกแนวจะดูมั่วๆนะครับและอะไรที่มาที่ไปมากไปเสียหน่อย แต่อย่างว่านะครับเพราะมันคือ SpongeBob ครับมันก็เลยติอะไรมากไม่ได้นั่นเอง ถ้าหากใครนะครับกำลังมองหาเกมสนุกๆเล่นสักเกมในช่วงนี้ โดยอยากจะหลบกระแสพายุของเกม Triple A นะครับที่เจาะคิวอยู่เพียบก็ลองให้เกมเกมนี้เข้าไปอยู่ในข้อพิจารณาของคุณดูนะครับก่อนจากกันใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะได้ลองหรือยังไม่ได้ลองจะตัดสินใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะฮะก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณนะฮะสำหรับการซื้อเกมครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม